ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการจะขายนะครับ ตอนนี้มีอยู่2แปลงนะครับ2แปลง นะครับอยู่2ฝั่งถนนเลยนะครับ พื้นที่นะครับตั้งอยู่ตำบลสระแก้วนะครับอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ คืออยู่ในตัวเมืองสระแก้วเลยนะครับ ห่าง ที่ทำการอำเภอ สระแก้วนะครับ3กิโลนะครับโลตัสบิ๊กซี นะครับแล้วก็ตลาดในตัวจังหวัดสระแก้วนะครับตัวเมืองสระแก้วเลยนะครับ ห่างตลาดอยู่แค่3กิโลเท่านั้น นะครับรอบข้างมีแต่บ้านจัดสรรห้องเช่าห้องแถวนะครับ อันนี้แปลงที่1นะครับก็คือติดกับแนวรั้วของโรงงานน้ำแข็งนะครับ ยาวเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เป็นแปลงนี้ นะครับ หน้ากว้างยาวตามถนนเนี่ยนะครับ ยาวตามถนนไปคือแปลงนี้นะครับ33ไร่ นะครับ หน้ากว้างตามถนนไปอยู่ที่300เมตรนะครับ300กว่าเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวนะครับเป็นเจ้าของเดียวเลยนะครับแต่ว่า แปลงนี้บัตรเคยมารีวิวแล้วนะครับ บัตรรีวิวอยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับก็คือแปลงนี้ จะเป็นที่เนินทั้งหมดเลยนะครับจะมีที่หนองอยู่ประมาณนี้นะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่บัตรจะมารีวิววันนี้นะครับก็คือ แปลงนี้นะครับเนื้อที่11ไร่1งานนะครับ หลักเขตหลักแดนก็ตั้งแต่ตรงนี้ นี่เลยนะครับติดกับแปลงของเพื่อนที่ถมไว้เนี่ยนะครับ ของเราก็ตั้งแต่หลักแดนตรงนี้นะครับประมาณนี้เลย นะครับตั้งแต่หลักแดนตรงนี้แล้วก็ตรงเข้าไปด้านหลัง นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไปชมรูปแปลงจำลองนะครับ แล้วก็ยาวตามถนนคอนกรีตเส้นนี้ไปอยู่ที่91เมตรนะครับก็คือ ติดถนนยาวๆเลยนะครับ91เมตร เนื้อที่11ไร่1งานนะครับตรงนี้ นะครับเป็นที่นานะครับตรงนี้นะครับอยู่ในโซน ตัวเมืองสระแก้วเลยนะครับห่างโลตัสบิ๊กซีบกสนะครับเพียงแค่2กิโลกว่าๆถึง3โลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะลงพาไปชม นะครับ นี่นะครับแปลงนี้เลย แปลงนี้33ไร่นะครับก็ขายราคาเดียวกันนะครับแต่แปลงนี้โฉนด2ใบ นะครับใบละ16ไร่ นะครับ16ไร่1งานนะครับใบหนึ่งแล้วก็16ไร่3งานใบหนึ่งนะครับ แปลงด้านนี้หน้ากว้างตามถนนไปอยู่ที่310เมตรนะครับเป็นที่เนินเหมือนกันนะครับเป็นที่โคก นะครับเป็นที่โคกเสมอ นะครับ แต่แปลงที่บัตรจะมานำเสนอขายวันนี้นะครับ ก็คือแปลงด้านหน้าตรงนี้ นะครับเป็นเจ้าของเดียวนะครับคุณพี่แกต้องการจะแบ่งแปลงนี้ด้วย นะครับแปลงนี้ต้องการที่จะแบ่งขาย11 ไร่นะครับ1งาน นี่นะครับอยู่ในโซนตัวเมืองสระแก้วเลยนะครับ หลักเขตด้านนู้นนะครับตั้งแต่ทิวต้นไม้นะครับติดกับของเพื่อน นะครับทิวต้นไม้ติดกับของเพื่อนแล้วก็ยาว มาอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปนู่นเลยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่91 เมตร นะครับ ที่ใช้แอปลิงก์วัดนะครับกว้าง91 เมตรแล้วก็ลึกยาวเข้าไป นะครับแต่ความลึกยาวเนี่ย บัตรไม่ได้วัดนะครับก็คือวัด แค่ด้านหน้าเท่านั้นเอง นี่นะครับก็จะเป็นที่นาอย่างนี้ นะครับเป็นที่นา ทั่วไปนะครับ หลักเขตด้านนี้นะครับก็ นี่นะครับตั้งแต่ทิวเนี้ยนะครับยาวมาเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัดไปหาถนนคอนกรีต นะครับหน้ากว้าง91 เมตรตัดไปหาถนนคอนกรีตเลยนะครับแล้วก็ ตั้งแต่มุมแดนนะครับ ยาวไปตามถนนคอนกรีต ไปถึงริมฝั่งนู้นนะครับอยู่ที่91 เมตร นะครับหน้ากว้าง91 เมตรแล้วก็ ลึกยาวเข้าไป นี่เลยก็คือบิ้งนี้นะครับบิ้งนี้เลยทั้งหมด นะครับที่มองเห็นด้านหน้าตรงนี้ ถ้าเราตรงออกไปตามถนนคอนกรีตเมื่อกี้นะครับถ้าเราหันหน้าเข้าหา ถนนนะครับถ้าเราอยู่ในแปลงนะครับหันหน้าหาถนนแล้วเรา หันหน้าหาถนนปุ๊บเราเลี้ยวขวาออกไปนะครับวิ่งออกไปถนน317นะครับเป็นถนน4เลนนะครับตัดจากตัวเมืองสระแก้วไปที่จันทบุรีนะครับ317นะครับจากตรงนี้ออกไป ถนนสาย317เพียงแค่1 กิโลกับอีก200 เมตร นะครับเป็น ห่างถนนสาย317นะครับ1 กิโลกับอีก200 เมตร นี่นะครับเป็นที่นานะครับที่นาบิ้งนี้ นะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ทำบ้านจัดสรร นะครับห้องเช่าห้องแถว นะครับ ตรงนี้ สามารถตอบโจทย์ท่านเลยนะครับ แปลงนี้คุณพี่อยากจะขายนะครับราคาก็ ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับตรงนี้ ชมให้จบนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับบัตรอยากจะให้ชมให้จบ นะครับเผื่อคุณท่านใดที่ต้องการที่ ทำบ้านจัดสรรนะครับก็ตรงนี้ จะเหมาะเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็จะมีหลัก เป็นเสานะครับเป็นเสาอยู่นะครับเดี๋ยว บัตรจะพาเดินไปด้านนี้ก่อนนะครับแล้วจะหันย้อนกลับมานะครับ ห่างถนน317นะครับเพียงแค่1กิโลอีก200เมตรนะครับแล้วก็ห่างถนน33สุวรรณสอนนะครับ ที่ทำการอำเภอสระแก้วนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลนพราชตัวเมืองสระแก้วนะครับ โรงพยาบาลนพราชนะครับจากตรงนี้ไปก็3กิโลเช่นกัน นะครับ3กิโลเท่านั้น โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ โฉนดนะครับพร้อมโอนนะครับไม่ได้ติดจำนองที่ไหน นะครับโฉนดเราพร้อมโอนเลยนะครับ ความลึกยาวเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เพิ่งหลังปีใหม่มาได้ไม่กี่วันนะครับน้ำมันก็ยังไม่ลด น้ำยังไม่แห้งดีนะครับเป็นที่นานะครับ เป็นที่นา ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ พอไปถึงเดือน3เดือน4เดือน5นี่ก็จะแห้งเลยนะครับเราสามารถที่จะ มาขุดบ่อสักลูกหนึ่งปรับถมนะครับ ก็จะได้พื้นที่สวยๆเลย นี่นะครับบัตรก็จะพาเดินมาประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดินต่อไม่ได้นะครับค่อนข้างจะ ยังเละอยู่นะครับ ด้านท้ายนะครับก็น่าจะไปอีกนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก ติดกับแปลงเกือบติดแปลงยูคาเลยนะครับแล้วก็ ด้านท้ายก็กว้างประมาณสัก80 เมตรนะครับ 70-80 เมตรนะครับ ด้านท้ายจะแคบกว่าด้านหน้านะครับแล้วด้านหน้ากว้าง91 เมตร นะครับรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยม ที่มองเห็นนะครับเป็น เพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นสามแยกนะครับเราออกจากหน้าแปลงไป นิดเดียวก็วิ่งผ่านหน้าโรงน้ำแข็งไปนะครับผ่านหน้าโรงงานน้ำแข็งไปก็ เข้า ที่ทำการอำเภอเลยนะครับ แล้วเราไปจากหน้าแปลงตรงนี้นะครับเราวิ่งออกไป นิดนึงนะครับก็ เนี่ยนะครับที่มองเห็นเสาเนี่ยนะครับเป็นถนน สาย317นะครับเป็นถนน4เลน นะครับ ตัดจาก สี่แยกสาขวัญนะครับ ตัดตรงออกไปจันทบุรีนะครับไปเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็น นะครับสอยดาวนะครับไปสระแก้ว ไปจันทบุรีนะครับต้องขออภัยด้วยที่มองเห็นเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนจัดสรรทั้งหมดเลยนะครับ เป็นบ้านจัดสรรทั้งหมด เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพา เดินชมนะครับแต่ก็ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้ นะครับ11ไร่1งาน4ตารางวานะครับ ถนนคอนกรีตตั้งแต่ริมตรงนี้มาถึงริมนี้นะครับหน้ากว้างอยู่91เมตร นะครับ91เมตร แต่แปลงตรงข้ามกันไปนะครับจะเป็นคุณพี่เจ้าของเดียวนะครับคุณพี่จะอยู่ชลบุรีนะครับต้องการที่จะขาย นะครับไม่มีเวลามาดูแลนะครับ แปลงนี้จะแบ่งนะครับแต่2แปลงนี้จะติดกันนะครับ16ไร่1งานกับ16ไร่3งาน แปลงนี้จะไม่แบ่งนะครับก็คือจะขายยกเลยนะครับ33ไร่นะครับเศษอีกนิดหน่อยนะครับเศษอีกไม่ถึงงานนะครับ33ไร่นะครับ แต่แปลงนี้ด้านเขาจะติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ นี่นะครับแปลงที่อยู่ด้านฝั่งนี้นะครับรูปแปลงก็สวยมากเลยนะครับ แต่แปลงนี้ที่ต้องการจะแบ่งนะครับก็คือ11ไร่อยู่คนละฝั่งถนนคอนกรีต นะครับเราจะเอาแปลงนี้ก็ได้นะครับ11ไร่1งานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาชมรายละเอียดต่อเลยนะครับ โดยรวมก็จะเป็นที่โคกประมาณนี้นะครับเป็นที่นาประมาณนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับไปหาต้นไม้ นะครับแล้วก็ยาวตามถนนคอนกรีตไป นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่91เมตรแล้วก็ ไฟฟ้า3เฟสจะออกไปอีกประมาณ ริมแปลงด้านฝั่งนู้นนะครับ ห่างไฟฟ้า3เฟสไม่ไกลนะครับแล้วก็ นั่นนะครับอยู่ตรงแถวหน้าเพื่อนบ้านนะครับ โซนนี้จะมีจัดสรรทั้งหมดนะครับเป็นบ้านจัดสรร นะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ไร่ละ1,200,000 บาท นะครับราคานี้เรารวมโอนทั้งหมดนะครับ ส่วนจะต่อรองก็ มาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นที่นาอย่างนี้ระดับก็จะต่ำกว่าถนน ถ้าเรามองรวมๆนี่ก็ประมาณสัก 50-60 เซนนะครับ จะต่ำกว่าถนนคอนกรีต นะครับ ที่รอบข้างนะครับราคาอยู่ประมาณไร่ละ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับ ที่บัตรลองเช็คดูนะครับสอบถาม เพื่อนบ้านนะครับหรือว่าแปลงข้างเคียงนะครับ ก็ประมาณไร่ละ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับแต่ตรงนี้ นะครับบางแปลงก็ไร่ละ2 ล้านกว่าก็มีนะครับ เพราะว่าถ้ามีโดรนบินภาพมุมสูงเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจเพราะว่ามันอยู่ในโซน ตัวเมืองจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เขาอยากขายนะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ไร่ละ1,200,000 บาทราคานี้ ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับราคานี้เรารวมโอนทั้งหมดนะครับ11 ไร่ 1 งานนะครับ ห่างที่ทำการอำเภอสระแก้ว3 กิโลนะครับตลาดสระแก้วโรง พยาบาลโลตัสบิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับ ประมาณ2 กิโลกว่าๆถึง3 โลเท่านั้นเองนะครับ ห่างวัดห่างโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับไม่ไกลนะครับ ส่วนใหญ่ที่โซนนี้จะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับทำบ้านขายทำเป็นห้องเช่าเต็มไปหมดนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลสระแก้วนะครับตำบลสระแก้ว นะครับ อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับก็คืออยู่ในตัว จังหวัดเลยนะครับตรงนี้ ถ้าท่านเดินทางนะครับมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ11 ไร่ นะครับ11 ไร่ 1 งานนะครับก็ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ที่185 กิโลนะครับ ที่มองเห็นเสาที่ตั้งอยู่นะครับริมสวนยูคาด้านฝั่งนู้นนะครับกำลังขึ้นโครงการนะครับ แล้วก็จะมี ถนนคอนกรีตนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับทุกซอกทุกซอยเนี่ยจะมี ส่วนใหญ่จะมีโครงการบ้านทั้งนั้นนะครับในโซนนี้ นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ทำบ้านจัดสรรนะครับ เราสามารถมาซื้อจับจองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ปรับถมไว้นะครับ มีงบประมาณก็ค่อยสร้างนะครับก็ คุณท่านใดที่มองหาที่ประมาณนี้ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ หรือต้องการยกทีเดียวเลยก็ได้นะครับถ้าต้องการยกทีเดียวก็คือ แปลงนี้11 ไร่ 1 งานนะครับแล้วแปลงนู้น33 ไร่ นะครับก็อยู่ที่41 ไร่กว่าๆนะครับ41 ไร่ 1 งาน กว่าๆนะครับต้องการเอายกเลยก็ได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับหรือต้องการจะเอา แปลงใหญ่หน่อยก็เอาฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็33ไร่นะครับก็ขายราคาเดียวกันนะครับไร่ละ 1,200,000 บาท ราคานี้รวมโอนให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนจะต่อรองก็มาชมพื้นที่จริงแล้วก็ต่อรองกับ คุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับคุณพี่เจ้าของอยู่ชลบุรีนะครับ ไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับถ้า จะคุยต่อรองนะครับก็ต้องนัดคุณพี่เขานิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณพี่เขาก็ติดธุระเยอะนะครับก็ ถ้าจะ มาชมพื้นที่จริงนะครับถ้าจะคุยก็ สามารถต่อสายคุยได้เลยนะครับถ้าจะนัดพบก็ต้องนัด วันคุยกันนะครับอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับถ้ามาเปรียบเทียบจาก สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ที่162กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ162กิโล ถ้าท่านเดินทางมาโซนชลบุรีนะครับต้องการซื้อที่เก็บไว้ ทำบ้านจัดสรรนะครับห้องเช่าห้องแถวอพาร์ตเมนต์อะไรก็ว่ากันไป นะครับถ้าต้องการประมาณสัก11ไร่ก็ แปลงนี้ก็สวยเลยนะครับ ขุดบ่อด้านหลังนะครับแล้วก็ เอามาปรับถมนะครับถมขึ้นประมาณสัก เนี่ยนะครับโดยรวมที่มองเห็นนะครับประมาณสัก50 เซน60 เซนนะครับ ถมแล้วก็สามารถทำ บ้านจัดสรรได้เลยนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากชลบุรีเมื่อกี้นะครับ160กิโลนะครับ ฉะเชิงเทรา122กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ122กิโล แปลงนี้นะครับระดับจะต่ำกว่าแปลงฝั่งนู้นนะครับ แปลงฝั่งนู้นจะสูงกว่านะครับแปลงฝั่งนู้นจะเป็นที่เนิน แล้วก็หน้ายาวตั้งแต่ติดกับแนวโรงงานน้ำแข็งนะครับ ยาวไปนู่นเลยตามถนนคอนกรีตไป300กว่าเมตรเลยนะครับ สนใจชมโฉนดนะครับตำแหน่งที่ดินนะครับ ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 098-007-5266 นะครับ 098-007 นะครับ5266 นะครับบัตรก็ยินดีจะส่งรายละเอียดให้ท่าน ได้รับชมนะครับก่อนที่จะตัดสินใจมาชมพื้นที่นะครับแล้วก็ คุณท่านใดอยากมองภาพทางอากาศนะครับอยากรู้ว่าตำแหน่งที่ดินมันห่าง ตัวเมืองเท่าไหร่ยังไงนะครับก็ ทักไลน์เข้ามานะครับบัตรก็จะส่งรายละเอียด เพิ่มเติมให้ทางไลน์นะครับเพราะว่า คุณพี่เขาก็ส่งโฉนดมาทางไลน์นะครับ คุณพี่ส่งโฉนดมาทางไลน์ นะครับต้องการ11ไร่ ก็แปลงนี้เลยนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยม อย่างนี้นะครับน่าจะกว้างกว่าด้านท้ายนิดนึงนะครับอย่างนี้เลย นะครับ แปลงข้างๆนะครับแปลงข้างๆด้านตะวันตกลงไปเป็นที่จัดสรรนะครับเป็นที่จัดสรร นะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับแต่ของเราก็คือ11ไร่1งาน นะครับนี่เลยทั้งหมดเลยที่มองเห็นเนี่ยนะครับยาวไปนู่น นะครับไร่ละ1,200,000 บาท หรือจะเอา33ไร่ก็คือด้านฝั่งนู้น นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงทั้งหมดนะครับอยู่โซนตัวเมืองนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง นี่นะครับที่รถวิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองภาพมุมสูงนะครับเราจะเห็น นะครับบริเวณรอบข้างเนี่ยนะครับ เป็นที่ที่เจริญมากเลยนะครับ ในโซน ตัวเมืองสระแก้วนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่ดินนะครับเนื้อที่11ไร่1งาน นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ